เรื่องไปด้วยกันได้ คลินิกรักษาโรคขายยาด้วย อู่ซ่อมรถขายอะไหล่รถด้วย ร้านปะยาง ขายยางด้วย ร้านทำผม ขายเครื่องสำอางด้วย ร้านซ่อมโทรศัพท์ ขายโทรศัพท์ด้วย ร้านซ่อมคอมพิวเตอร์ ขายคอมพิวเตอร์ด้วย โรงงานรับผลิตกาแฟสำเร็จรูป ขายเมล็ดกาแฟด้วย ร้านซ่อมเครื่องดนตรี ขายเครื่องดนตรีด้วย ร้านนวด ขายยานวดด้วย บริษัทสร้างหนัง มีโรงหนังฉายให้คนดูด้วย ร้านขายอาหาร มีบริการส่งถึงบ้านด้วย สถานที่ท่องเที่ยว ขายของที่ระลึกด้วย ร้านซ่อมจักรยาน มีจักรยานขายด้วย ร้านขายทอง รับจำนำทองด้วย ร้านขายส้มตำ ขายไก่ย่างด้วย หลายสิ่งมารวมกันเป็นหนึ่งเดียว และไปด้วยกันได้ ย่อมเกิดพลังอันมหาศาล สถานที่ใดเป็นที่รวมตัวของคนดี มีคุณธรรม สถานที่นั้นย่อมเหมือนดวงประทีปดวงใหญ่ ที่ส่องสว่างไปรอบทิศ นำแสงสว่างคือปัญญาไปสู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้ยังมืดบอด ขับไล่ความมืดคืออวิชชา ทำให้ใจสว่าง แล้วส่งต่อความสว่าง จากหนึ่งเป็นร้อย จากร้อยเป็นพัน จากพันเป็นล้าน ทำให้โลกเป็นโลกที่น่าอยู่ กลายเป็นโลกที่สงบ ร่มเย็น เป็นธรรม